ในส่วนของครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของพิธีไหว้ครูของทางดนตรีนาฏศิลป์ไปแล้วนะคะ ซึ่งลักษณะของพิธีไหว้ครูก็ได้แก่ในเรื่องของการสวดมนต์เย็น พิธีครอบครู และพิธีรับมอบอาวุธนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงกันในเรื่องของศีรษะโขนที่ใช้ในพิธีครอบครูค่ะ ในการไหว้ครูจะเป็นการแสดงถึงความเคารพกตัญญูกตเวทีแด่ท่านบูรพาจารย์และครูบาอาจารย์ ผู้ซึ่งได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ศิษย์ในฐานะผู้สืบทอดมรดกทางวิชาการ จึงพร้อมใจกันปวารณาตน รับการถ่ายทอดวิชาความรู้ด้วยความวิริยะอุตสาหะมานะอดทน เพื่อจะได้เป็นความรู้ติดตัวนำไปประกอบอาชีพ เพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ตนเองในภายภาคหน้าได้ ในการจัดพิธีไหว้ครูโขนละครนั้น นอกจากมีพิธีการต่างๆ เช่น สวดมนต์เย็น พิธีไหว้ครู และพิธีครอบครู ในพิธีก็จะประกอบด้วยครูผู้กระทำพิธี มีวงดนตรีปี่พาทย์บรรเลง มีเครื่องสังเวย เครื่องกระยาบวช และสิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ที่นิยมนำเข้ามาร่วมพิธี นั่นก็คือหัวโขนหรือศีรษะครู ซึ่งศีรษะครูนะคะ ที่ได้นำเข้ามาร่วมประกอบพิธีในพิธีไหว้ครูนั้น ก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ ส่วนศีรษะครูที่นำมาครอบให้ศิษย์ในพิธีไหว้ครูนั้น ครูก็ได้ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดูด้วยกันทั้งหมด สามศีรษะด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าที่นิยมนำมาครอบครูนั้นมีศีรษะอะไรบ้าง ศีรษะครูศีรษะแรกนะคะ นั่นก็คือ หัวโขนพระภารตะฤาษีจะแทนสมมุติเทพพระองค์ พระภารตะฤาษีครูเทพเจ้าแห่งการนาฏศิลป์จะเป็นผู้แต่งคัมภีร์ภารตะนาฏยศาสตร์ เป็นผู้จดจำท่ารำจากพระพรหมนำไปสอนโอรสทั้งหนึ่งร้อยคน เพื่อให้ไปเผยแพร่อย่างโลกมนุษย์ ลักษณะของหัวโขนนะคะก็จะทำเป็นหลายแบบ คือจะมีหน้าสีทอง นิยมส่วนมากเลยนะคะ นั่นก็คือหน้าสีทอง มีสีลิ้นจี่แดง สีกลีบบัว สีเนื้อ และสีจันทร์เป็นต้น ลักษณะของจอนหูก็จะทำเป็นแบบครีบหางปลา กับจอนหูแบบธรรมดาที่ใช้กับเซิร์ชและบางครั้งก็ไม่ติดจอนหู ลักษณะของใบหน้าก็จะทำเป็นแบบหน้าอ้วน หน้าผอม หน้ายิ้ม หรือว่าหน้าดุ จะสวมเซิร์ชหนังสือ หรือเซิร์ชยอดบายศรี ลักษณะของฟันนะคะก็จะเป็นหน้ายิ้ม เห็นฟันเต็มปากบาง เห็นแต่ฟันบนสองซี่ หรือฟันล่างสองซี่ หรือว่าไม่มีฟัน ศีรษะครูศีรษะที่สองนะคะ นั่นก็คือหัวโขนพระพิราพ จะแทนสมมุติเทพองค์พระพิราพ ครูเทพเจ้าอสูรผู้ทรงฤทธิ์ เป็นบรมครูในการดนตรีและนาฏศิลป์ เป็นเทพเจ้าแห่งความตาย ความหายนะ และเป็นเทพเจ้าแห่งความประสบโชค ขจัดโรคภัยต่างๆ ลักษณะของหัวโขนนะคะ ก็จะเป็นยักษ์หน้าจวตาร หมายถึงเป็นหน้ากลางคางออก จะมีสีม่วงแก่ หรือสีน้ำรัก หรือว่าสีทอง ปากแสยะ ตาจระเข้ หัวโล้น จะสวมเป็นกระบังหน้า และศีรษะครูศีรษะที่สามนะคะ นั่นก็คือหัวเซิร์ชโนรา จะแทนสมมุติเทพครูละคร เป็นสัญลักษณ์ของครูละครประเภทแรกคือโนรา ซึ่งเป็นศิราภรณ์ที่ใช้ได้ทั้งตัวพระและตัวนาง ลักษณะของหัวเซิร์ชโนรานะคะ ก็จะเป็นเครื่องประดับศีรษะของตัวนายโรง หรือโนราใหญ่ หรือตัวยืนเครื่อง จะทำเป็นรูปมงกุฎอย่างเตี้ย มีกรอบหน้า และมีด้ายมงคลประกอบ ประโยชน์ของการไหว้ครู เป็นการสร้างศิษย์ให้มีความเชื่อมั่นในวิชาความรู้ที่ได้เรียนมา และมีความกล้าแสดงออก ทำให้เกิดความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะเป็นศิษย์มีครูเหมือนกัน และยังทำให้มีความรู้ความเข้าใจในพิธีกรรมด้านนี้มากยิ่งขึ้น และสามารถนำวิชาความรู้ที่ได้เรียนมาไปถ่ายทอดได้ด้วยความมั่นใจ และยังเป็นการขอขมาครูเมื่อทำในสิ่งที่ผิดพลาดไป ในพิธีครอบครูนั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นสิ่งเตือนสติให้ศิษย์ได้ระลึกถึงครู อันเป็นเครื่องเตือนใจที่จะประพฤติแต่ในสิ่งที่ดีงาม อยู่ในศีลธรรม จรรยาบรรณ ตั้งตนอยู่ในโอวาทคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ และพิธีไหว้ครูยังเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนไทย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเรียนดนตรีและนาฏศิลป์ไทย แบบฝึกหัดของเรานะคะ ให้นักเรียนนำความรู้เกี่ยวกับศีรษะโขนมาสรุปแบบย่อ ออกมาในรูปแบบแผนผัง ตามรูปแบบที่ครูได้กำหนดให้เลยนะคะ พร้อมกับระบายสีให้สวยงาม และอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ